Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการ rigging ตัวละครน่ารักน่ารักประมาณนี้นะฮะ โอเค แต่เราจะมา rig ในลักษณะที่เป็นคนนะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้นะ โอเคทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go โอเค step แรกเนี่ยเราก็อยู่ที่โปรแกรม Illustrator นะ เราก็จะมาทำการแยกไฟล์หรือว่าสร้างไฟล์ของตัว character ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ตัวอย่างนะครับ ผมก็จะเตรียมเจ้าตัวสิงโตตุ๊กตุนนะ ตัวตุ๊กตุนสิงโตตัวนี้นะครับ เราจะต้องแยก layer สัดส่วนของมันออกมานะครับ ตาม step ของการทำ character motion นะครับ ก็คือการแยกตัวออกมานะครับ อย่างนี้ตัวนะ แขนขวา แขนซ้าย แล้วก็ขาซ้ายขาขวานะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวหนวด เอ้ยไม่ใช่หนวด ตัวผมนะ ผมของสิงโตนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีหน้าสีขาวอันนี้อีก layer หนึ่งแล้วก็หูขวา หูซ้ายนะ แล้วก็อันนี้ผมจะรวมกันเป็น layer หนึ่งไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จมูก แล้วก็ตาสองข้างเนาะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ layer ครับ มาที่ layer ปุ๊บนะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาที่คลิกไปที่ layer สิงโตนะครับ แล้วก็มาที่ตรงขีด 4 ขีด ตรงนี้ 3 ขีด คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ Relate to Layer Sequence นะครับ สร้าง Sequence ของ Layer ขึ้นมานะครับ คลิกเข้าไปครับ จึ๊บ มันก็จะแยก Layer ออกมาทั้งหมดให้เรานะ โอเค จากนั้นเนี่ยให้เราเลือก Layer ทั้งหมดเนี่ยนะครับ คลิก Layer นี้นะฮะ แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก Layer นี้ด้วยนะ อันข้างบนไม่ต้องกดนะ ที่เป็นรูปเต็มนะครับ เราก็กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมันขึ้นไปข้างบนนะครับ ชึบ โอเค มันก็จะทำการแยกออกกรุ๊ปออก แยกกรุ๊ปออกมาจากตัวทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ทีนี้พอเราแยกกรุ๊ปออกมาจาก layer ตัวสิงโตแล้วเนี่ย ตัว layer สิงโตเมื่อกี้มันก็จะว่างเปล่านะครับ เราก็สามารถลบออกไปได้เลย คลิก layer แล้วก็ลบออกไปเลย ปุ๊บ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปเนี่ยเราก็ตั้งชื่อก่อนเลยนะครับ ตั้งชื่อก่อนเลย จมูกนะ ตอนนี้ก็ตั้งชื่อเพื่อนๆก็ลองตั้งชื่อตามเลยนะครับโอเค ต่อมาเนี่ยสิงโตเนี่ยเรามันก็จะมีปากด้วยเนาะ เราก็ ผมกดเซฟอันนี้ก่อน แล้วก็มันก็จริงๆก็จะมีสร้างอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ สร้างไฟล์ AI ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นปากนะครับ ก็คืออันนี้นะ ผมก็จะสร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ปากก็ให้เราสร้างไฟล์ เตรียมไฟล์ในการจะไปทำ rigging ในตัวละครประมาณนี้นะ โอเค ในส่วนของปากเนี่ย เราก็จะมีประมาณนี้นะ layer นะฮะ เราก็จะมี layer guide มีอันนึงนะ เป็นตัวไกด์เรียงลำดับ 1 2 3 4 5 6 นะ เราจะมี 6 อันนะ เป็นยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้ก็ไฟล์แต่ละปากแต่ละ emotion แต่ละความรู้สึกนะครับ อ้าปาก ยิ้ม แอปเบลอะไรต่างๆนะครับ เราก็เตรียมนะครับ นี่ก็เรียง layer เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ เรียง 1 2 3 4 5 6 เรียงอย่างนี้เลยนะครับ 1 2 3 4 เรียงซ้ายไปขวานะครับ โอเค เราเตรียมไฟล์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำ rigging ในโปรแกรม After Effects ต่อกันเลย